วันนี้จะมารีวิวตามคำขอนะคะทุกคน มีคนขอเข้ามาเยอะอยากจะให้มีรีวิวโทรศัพท์ทุกคนในบ้าน มาวันนี้จัดให้แล้วค่ะ เครื่องนี้ของน้องอั้ม iPhone 13 ค่ะ ความจำ 128 จิก ตัวเครื่องจริงจะเป็นสีชมพูนะ และเคสก็เป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น iPad Air 5 ของนางนะคะ ต่อไปก็จะพาไปดูโทรศัพท์ของพี่แตม พี่แตมจะเป็นคนเดียวในบ้านที่ใช้ Android นะคะ เขาบอกว่า Android เหมาะกับการเล่นเกมมากกว่า iPhone เนอะ เครื่องนี้ก็จะเป็นรุ่น Y76 ค่ะ เขาบอกว่าแบตอึดแบตทนมากแม่ ส่วนของแม่เมย์ก็จะเป็น iPhone 14 Pro Max ตัวเครื่องจริงจะเป็นสีม่วงนะคะ เครื่องนี้ความจำอยู่ที่ 256 จิกค่ะ ตอนซื้อก็คิดว่าความจำเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้เริ่มจะไม่พอแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูโทรศัพท์ของพ่อ แต่อยากจะบอกว่าพ่อไม่เคยได้ใช้โทรศัพท์มือหนึ่งกับเขาเลยนะคะทุกคน คือเขาจะรับต่อของแม่ตลอด เพราะเขาเสียดายเงิน และเนี่ย iPhone 7 พัดค่ะทุกคนมานานมาก และตอนนี้ก็คือแบบเครื่องค้างไม่ไหวแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังทนใช้อยู่ และเขาก็ไม่ยอมซื้อใหม่ด้วยนะคะทุกคน แต่แม่เมย์กับน้องอั้มก็ได้วางแผนไว้แล้วนะว่าจะซื้อเครื่องใหม่ให้เขา แต่ไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะทุกคนผ่อนเอา